อ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
อาเบอาเบ
เห็นด้วยเหรอ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับน้องขนมจีน
ใครน้องพี่ผมนับถือพี่เป็นพี่ด้วยเหรอ
คุยกันเองนะ
มานี่นี่มานี่ สัตว์ น้องหนมเนี่ยมีของอย่างหนึ่งนะฮะอยากให้เรามาลองกัน 2-3 ปีก่อนเนี่ยมันจะมีกระแส challenge อยู่อันหนึ่งเขาเรียกว่า Bean Booster Challenge
มันคือ jelly bean ที่อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จะมี2รสในหน้าตาเดียว
วันนี้เราจะมาใน way ขนมที่ได้ชื่อว่าแกะยากที่สุดในโลกนี่ก็คือปีปีปีโป้ปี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 โป้
คืองี้เรื่องมันเกิดจากการที่ว่าผมเนี่ยไปเจอปีโป้รส M150 ซึ่งมันจะ exclusive ขายอยู่แค่ออนไลน์เท่านั้นแล้วผมก็ไถๆไปเว้ยแล้วผมก็เจอกล่องนี้
ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องของปีโป้จริงๆนะ
Real ปีโป้เขาบอกว่าในเนี้ยมันจะสุ่มรสมีทั้งรสดีรสไม่ดีอะไรก็ว่าไป
เป็นปีโป้กล่องปริศนานะครับซึ่งมีความน่าสนใจมากๆที่เรียกว่าแมวเนี่ยก็ยังสนใจนี่ที่สำคัญเขามีคำเตือนเขียนอยู่ด้านข้างเนี่ยเขาเขียนว่าคำเตือนโปรดหยุดพอสและอ่านก่อนครับผม
ไม่ใช่ ไม่
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่ทุกคนคิดต้องใช้การรับรู้ด้วยการดมและลิ้มรสจึงจะทำให้รู้ถึงรสชาติที่แท้จริงซ่อนอยู่จงไขความลับของสีปีโป้ที่หายไปจากรสชาติที่ถูกปิดบังด้วยภาพลักษณ์ที่เหมือนกันขอให้ทุกคนสนุกและเพลิดเพลินไปกับปีโป้กล่องปริศนา
เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยบอกก่อนนะฮะคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ
ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ
เงินผมล้วนๆเลยนะฮะ
เป็นความอยากรู้อยากเห็นละกันพาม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 
หน้าตาทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยเว้ย
คือมันเป็นแบบว่าสีใสหมดเลยเว้ยและที่สำคัญให้มา2แพ็คด้วย
แพ็คละ25ป่ะถ้าจำไม่ผิด
โอ้ ไม่มีทางรู้ว่ารสอะไรหนักกว่าเจลลี่บีนอีกนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นไง รอบที่หนึ่ง
แกะยังไงก่อน
นี่มันมีที่เปิดคือตอนนี้ปีโป้อ่ะเดี๋ยวนี้
แกะได้แล้ว
เขาแกะ1 2 3
มันคือรสที่ผมชอบเว้ย
แอปเปิลเหรอ
ใช่นี่คือรสสีเขียว
อันนี้ลิ้นจี่
กูได้ลิ้นจี่
ของเลย
ได้สตรอเบอรี่
เฮ้ยโอเคนะ
นี่ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าชอบทะเลาะกับแฟนว่าจะกินอะไรดี
แล้วก็ไปสุ่มเอาเอง
อ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
อาเบอาเบ
เห็นด้วยเหรอ
ผมขอตั้งชื่อรสนี้ว่าพริกเกลือมันอารมณ์นั้นเลยมันจะเผ็ดปลายๆแล้วก็แบบเค็มไม่แสดงว่ามึงไม่ปลอดภัยอันนี้ไม่ปลอดภัย
มึงกูไม่อยากกินแล้ว
อ่ะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุละเจอรสประหลาดที่ไม่ใช่รสดั้งเดิมของปีโป้สิ่งที่เป็นปัญหาตามมาก็คือฝั่งไม่อร่อยอ่ะอาจจะมีอีกเยอะเลยก็ได้
ที่เหลือเนี่ย
มาพร้อม1 2 3
รอด
เอามัน
เอาหมด
รอดรอด
โอเค
โอเค safe กูเชื่อว่าถ้าไม่ safe เดี๋ยว reaction ก็ออกเอง นะครับ
พร้อมแล้วนะ
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแกะให้หน่อยดิ
ได้อ่ะหนีไป เอาไปเลย
ไม่ใช่ว่าฟ้าสลับเรารอดนะ
ยัง แล้วกูโดนนี่จริงฮะ
มึง 1 2 3 safe ของกู safe
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
คุณนี่มันวีรบุรุษจริงๆเลย
กูไม่น่าแลกกับแม่งเลย
แสดงว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันต้องแย่มากๆคุณก็เลย
รู้ก็ไอ้
ก็เข้าใจแหละว่ามึงก็มาจอยกับช่องกูได้ไม่นานแต่ไม่เห็นต้องทำเพื่อคอนเทนต์ขนาดนี้
ก็ไอ้ เดี๋ยวรอบหน้าลองกัดครึ่งหนึ่งไหมอย่างไรให้ดมให้อะไรได้
ได้
ได้
1 2 3โอ้ยปกติ safe
รอด นั่นไหนบอกกินครึ่งนึงก่อนไง ลืม
ลืมตัวเข้าใจแหละว่ามึงไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนก็เลยกินหมดไปทั้งงานฮีโร่จริงๆ
เจ็บแบบซ้ำๆจบแบบช้ำๆ
มารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
แพ็คหนึ่งมันอาจจะไม่ได้มีแค่3ก็ได้อะยี่
มึงต้องรอดแหละ
เฮ้ยมันหมดแล้วแหล
เฮ้ย
เชื่อกู
ะ
เขาขอให้เธอโชคดีนะ
อย่าลูบกู
น้องมันไม่มีอะไรเลวร้ายไปมากกว่านี้แล้ว
กูกล้าพูดนะถ้ากูกินไอ้นั่นอีกชิ้นหนึ่งอะกูอ้วกได้เลย ปีโป้ครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะฮะส่งสีเขียวล้วนให้ผมหน่อย
ปลอบใจน้องหนมหน่อย
1 2 3
ปกติแล้ว
safe
เย้
ปกติอันนี้แอปเปิ้ล
safe หมดครับ
เอ้
กูคนเดียวเลยเหรอ
คุ้มอยู่คนเดียวเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
กินอยู่คนเดียวเลยอะรถ
อ๋อนี่คือผมต้องดีใจใช่ไหม
โอเคฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของกล่องสุ่มปีโป้ในวันนี้
ใครอยากลองก็ไปซื้อออนไลน์มันจะไม่มีขายตามพวกหน้าร้านออนไลน์เท่านั้น
สิ่งที่ได้กลับมาคุ้มไหมฮะ
ผีผามอะ รถเขาทำมาให้มันพอกินได้มันยังไม่ถึงขั้นอ้วกแต่ไม่กินดีกว่า
เอาเป็นว่าวันนี้ก็สรุปให้ชัดเจนแล้วนะครับว่าปีโป้ไม่ได้มีแต่รสที่ดีอย่างเดียว
ร้ายกาจ
อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องรามูเนะของพวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะครับและที่สำคัญคลิปเรามาทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม
ถ้าพี่คิมไม่ลงมันจะโดนผมด่า
โดนไอ้หนมด่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye
เย้
หนมเอาอีกสักอันไหม
ไม่เอาแล้ว
เอาหน่อยนะ
เอา
ฮะไม่เอาเหรอ
พี่กินเอง
อ่ะเดี๋ยวกูกินเองก็ได้แค่นี้เอง
สุดท้ายก็โดนจนได้
ไปแลบย้าย
ใครอยากกินปีโป้ ใครอยากกินดีโดใครอยากกินไมโลอยากกินโอวันติน ใครอยากกินขนมใครอยากกินลูกชิ้นหากอีพ่อได้ยินให้เจ้าโจ๊กเงินมา